แวร์เนอร์ ไฮเซนเบิร์ก นักฟิสิกส์ทฤษฎี แวร์เนอร์ ไฮเซนเบิร์ก เป็นนักฟิสิกส์ทฤษฎีชาวเยอรมัน ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้วางหลักการพื้นฐานของกลศาสตร์ควอนตัม มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในฐานะผู้คิดค้นหลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์ก นอกจากนี้ยังเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในสาขาฟิสิกส์นิวเคลียร์ ทฤษฎีสนามควอนตัม และฟิสิกส์อนุภาค แวร์เนอร์ ไฮเซนเบิร์ก เกิดเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง ที่เมืองเวิร์สบวก จักรวรรดิเยอรมัน เสียชีวิตเมื่อ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก สิริอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี มีชื่อเสียงจากหลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์ก ไฮเซนเบิร์กไมโครสโคป กลศาสตร์เมทริกซ์ เคลเมอร์ไฮเซนเบิร์กฟอร์มูลา ไฮเซนเบิร์กกรุ๊ป ไอโซสปิน รางวัล รางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ประจำปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญรางวัลมักซ์พลังค์เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เขาเป็นบิดาของมาร์ตินไฮเซนเบิร์ก นักประสาทวิทยา และเป็นบุตรของออกัสต์ไฮเซนเบิร์ก ไฮเซนเบิร์กร่วมกับมักซ์บอร์นและปาสคอลจอร์แดน ได้ร่วมกันวางรากฐานของเมทริกซ์เพื่อใช้ในกลศาสตร์ควอนตัม ในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ไฮเซนเบิร์กได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หลังจากที่อดอล์ฟฮิตเลอร์ขึ้นสู่ตำแหน่งในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ไฮเซนเบิร์กถูกสื่อมวลชนโจมตีในฐานะผู้ริเริ่มเคลื่อนไหวต่อมาเขาถูกหน่วยชูสตาเฟลสอบสวนและกลายเป็นคดีไฮเซนเบิร์ก โดยเขาถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้สืบทอดของซอมเมอร์เฟลด์แห่งมหาวิทยาลัยมิวนิก ในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เฮนริก ฮิมเลอร์ หัวหน้าหน่วยชูสตาเฟลของรัฐบาลเยอรมันได้คลี่คลายคดีนี้ ไฮเซนเบิร์กไม่ได้เป็นผู้สืบทอดของซอมเมอร์เฟลด์และกอบกู้ชื่อเสียงกลับคืนในวงการนักฟิสิกส์ของอาณาจักรไรช์ที่สามแห่งเยอรมัน ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง โครงการพลังงานนิวเคลียร์ของเยอรมันหรือที่รู้จักอย่างไม่เป็นทางการในชื่อ
คลับยูเรเนียม
ได้เริ่มก่อตั้งขึ้นภายใต้การอุปถัมภ์ของกรมสรรพาวุธแห่งเยอรมนี ครั้นถึงปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า การควบคุมโครงการก็ตกอยู่ในมือของสภาวิจัยแห่งไรช์
Reich Research Council.
ตลอดระยะเวลาของโครงการ ไฮเซนเบิร์กเป็นหนึ่งในผู้อำนวยการ เก้า คนที่ดูแลและพัฒนางานวิจัยในโครงการ ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ไฮเซนเบิร์กได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้อำนวยการฝ่ายปกครองของสถาบันฟิสิกส์ไกเซอร์วิลเฮม ไฮเซนเบิร์กถูกถูกจับกุมพร้อมนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมัน รวม สิบ คนในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สอง ระหว่างปฏิบัติการอัลซอดของสหรัฐอเมริกา เขาถูกควบคุมตัวอยู่ในประเทศอังกฤษตั้งแต่พฤษภาคม สองสี่แปดแปด ถึงมกราคม สองสี่แปดเก้า เมื่อไฮเซนเบิร์กได้กลับคืนสู่เยอรมนี เขาตั้งรกรากที่เมืองเกิททิงเงินในย่านที่อยู่อาศัยของชาวอังกฤษ และได้รับมอบหมายให้เป็นผู้อำนวยการสถาบันฟิสิกส์ไกเซอร์วิลเฮม ซึ่งในเวลาต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นสถาบันฟิสิกส์มักซ์พลังค์ ไฮเซนเบิร์กดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการที่สถาบันแห่งนี้ จนกระทั่งสถาบันย้ายไปอยู่เมืองมิวนิกในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง เนื่องจากการขยายขอบเขตงานและเปลี่ยนชื่อเป็น
สถาบันฟิสิกส์และฟิสิกส์ดาราศาสตร์มักซ์พลังค์
เขาได้เป็นผู้อำนวยการร่วมกับลุดวิกเบียร์มัน นักฟิสิกส์ดาราศาสตร์เป็นเวลาสองปี หลังจากนั้นเขาจึงได้เป็นผู้อำนวยการสถาบันตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม ไฮเซนเบิร์กยังได้เป็นประธานสภาวิจัยแห่งเยอรมัน ประธานคณะกรรมการฟิสิกส์อะตอม ประธานคณะกรรมการฟิสิกส์นิวเคลียร์ และประธานมูลนิธิอเล็กซานเดอร์ฟอนฮัมโบลต์ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ไฮเซนเบิร์กเป็นผู้ลงนามในคำแถลงการณ์เกิททิงเงิน ซึ่งเป็นคำประกาศจากนักวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์ชั้นแนวหน้าแห่งเยอรมันตะวันตก สิบแปด คน ที่ต่อต้านการติดอาวุธกองทัพเยอรมันตะวันตก ด้วยอาวุธนิวเคลียร์ด้านยุทธวิธี รางวัลและเกียรติยศ ไฮเซนเบิร์กได้รับรางวัลจำนวนมากดังต่อไปนี้ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยบรุเซลส์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีคาร์ลสรูและมหาวิทยาลัยบูดาเปสต์ Order of Merit of Bavaria Romano Guardini Prize สมาชิกของ Royal Society แห่งลอนดอน สมาชิกของสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งเกิททิงเงิน บาวาเรีย แซกโซนี บรัสเซีย สวีเดน โรมาเนีย นอร์เวย์ สเปน เนเธอร์แลนด์ โรม และสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งอเมริกา พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า รางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ สำหรับการสร้างสรรค์กลศาสตร์ควอนตัมและวิธีนำไปใช้ ซึ่งเปิดทางสู่การค้นพบรูปแบบแท้จริงของไฮโดรเจน ในปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญรางวัลมักซ์พลังค์จากสถาบันฟิสิกส์ดาราศาสตร์เยอรมัน หลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์ก
Heisenberg uncertainty principle.
หนึ่งในใจความที่สำคัญของการตีความโคเปนเฮเกนนั้นคือ หลักความไม่แน่นอนของแวร์เนอร์ไฮเซนเบิร์ก ไฮเซนเบิร์กถือเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญมากในการช่วยในการพัฒนาความเข้าใจต่อธรรมชาติ ในระดับอะตอม นอกจากที่ชโรดิงเงอร์ที่อธิบายเส้นสเปกตรัมของไฮโดรเจนอะตอม โดยมีพื้นฐานความคิดเรื่องทวิภาคของคลื่นและอนุภาคของเดอบรอย ซึ่งได้ชื่อว่า กลศาสตร์คลื่นในควอนตัม หรือ wave mechanics อาศัยคณิตศาสตร์ที่เรียกว่าอนุพันธ์ของฟังก์ชัน ไฮเซนเบิร์กก็ค้นพบ การแก้ปัญหาอีกแบบ โดยมีพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ของเรื่องเมทริกซ์ จึงได้ชื่อว่า กลศาสตร์เมทริกซ์ ในเวลาใกล้เคียงกับของชโรดิงเงอร์ ความสัมพันธ์พื้นฐานที่ไฮเซนเบิร์กค้นพบนั้นคือ หลักความไม่แน่นอน Heisenberg Uncertainty Principle ปกติหากเราต้องการสังเกตหรือวัดปริมาณทางฟิสิกส์ของระบบสัก สองสาม ปริมาณ เช่น อนุภาคมวล m เคลื่อนที่ไปทางขวา หากเรารู้ เงื่อนไขเริ่มต้น เราสามารถทำนายได้ว่า ณ เวลาต่อๆไปของอนุภาคนั้นจะมีสภาพการเคลื่อนที่เป็นเช่นไร เรียกว่า deterministic นะครับ เป็นวิทยาศาสตร์สมัยเก่า ดังนั้นหากเราต้องการทำนายความเร็วหรือตำแหน่งนั้นก็ไม่เป็นปัญหา สามารถทำนายได้พร้อมๆกันอย่างแม่นยำ อย่างแม่นยำ แต่ เมื่อเราขยับลงไป ในโลกของควอนตัมนั้น สิ่งที่เรามีข้างต้นอาจไม่เป็นจริงอีกต่อไป ในตอนเริ่มแรกของการค้นพบหลักความไม่แน่นอนนั้น มีหลายคนคิดว่าการที่เราวัดตำแหน่งหรือโมเมนตัมได้ไม่แน่นอนนั้นเป็นเพราะ ความคลาดเคลื่อนทางการวัดของเรา เช่น หากเราต้องการวัดเส้นผ่าศูนย์กลางของลูกฟุตบอล เราวัดแล้วบันทึก ผลที่ได้ออกมาในแต่ละครั้งของการวัดนั้นอาจไม่เท่ากัน เพราะความผิดพลาดในการมองของเรา ทำให้เกิดความไม่แน่นอนในการบอกขนาดของลูกบอล ฟังดูอาจจะไม่แตกต่างจากกรณีของควอนตัม เพราะการวัดแต่ละครั้งผลที่ออกมาอาจจะต่างกัน แต่ความเป็นจริงนั้นทั้งสองกรณีต่างกันเป็นอย่างมาก เพราะความไม่แน่นอนของค่าที่เราทำการวัดนั้น
ของ ความน่าจะเป็น
เป็นธรรมชาติของระบบในระดับควอนตัม
ไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดของการวัดแต่อย่างใด
ที่เป็นคลื่น ส่งผลให้เราไม่มีทางที่จะสร้างเครื่องมือวัดใดๆ เพื่อแก้ปัญหาความไม่แน่นอนของธรรมชาติได้ในระดับอะตอม หรือเป็นการบอกให้เรารู้ว่า ไม่มีโหรใดๆในโลกนี้ที่ทำนายอนาคตได้นะครับ สวัสดีครับ หรือถ้าจะทำนายได้หรือคาดเดาได้ ก็ได้แค่ในระดับของความน่าจะเป็นนะครับ ไม่มีความแม่นยำ ซึ่งก็คืออนิจจังหรือความไม่เที่ยงนั่นเอง